แต่งตัวอะไรของเองวะเนี่ย
เอา ไหนพี่บอกว่าชอบผู้หญิงแซ่บไง จัดจ้าน
อันนี้เองจัดจ้านเกินไป
ฉันช่วยได้แล้วฉันมาลีเป็นคนช่วยได้มาทวงสัญญา
เองช่วยได้
ใช่ฟื้นแล้ว
เอาตามสัญญาที่บอกเอาไว้ใช่ไหมล่ะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็ตรงนี้เลยมา
โอ้ย ตรงนี้ยังไงเล่า
เป็นลิเกที่กินพื้นที่มากนะเนี่ย
พี่พูดดีๆนะคนอื่นเขานั่งกันเยอะแยะเลย
ก็ตรงนี้เลยเองจะไปอายใครนักหนาล่ะ
ว่า พูดไม่ฟัง นี่
ประสาทหลอดปะเนี่ยฮะ
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้น้องบอกว่าไม่ได้
แล้วตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เอาเสือมา คนเยอะ
เองคิดไปไหนเนี่ย
เอ้าก็พี่ทำแบบนี้พี่ทำแบบนี้คืออะไรพี่ทำแบบนี้คืออะไร
หนึ่งทีไง มามาเดี๋ยวให้มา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 เออ
ติ๊งติ๊ง
เองเองหลับตาเองหลับตาหลับตาหลับนิ่งๆเออ